เลขเด็ดนกตาทิพย์มาแล้วนะคะ เลขเด็ดสำนักดังที่ช่อง 3A นำให้ท่านรับชมนะคะ เป็นเลขที่หน้าแผงนี่ต้องขึ้นนะคะ เลขนกตาทิพย์นะคะ มีเลขอะไรกันบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดนกตาทิพย์นะคะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะคะ นกตาทิพย์นะคะเขาให้ข้อมูลบนเด่นคือ 4 นะคะ ข้อมูลบนเด่น 4 นะคะ มี 41 44 45 49 นะคะ งวดนี้หลัก 10 เด่นคือ 4 นะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดนกตาทิพย์นะคะ ท่านไหนที่รอคอยเลขเด็ดนกตาทิพย์มาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเลขเด็ดสำนักดังนะคะ แรงทุกงวดนะคะ ช่อง 3A นำมาฝาก ให้ท่านผู้ชมรับชมแบบจุใจก่อนใครๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นกตาทิพย์ข้อมูลบน 4 คือ 41 44 45 แล้วก็ 49 นะคะ นี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากทุกท่านวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะเวลาเราลงคลิปท่านจะได้ดูทันทีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ